ในตอนที่บรรยากาศงานนะคะ
อืม
พี่บุญธรรมกับพี่พี่ขออนุญาตเรียกพี่บัง
พี่บังอ่า
พี่บังเลยครับ
อยากเห็นบรรยากาศแบบไหน เกิดขึ้นบ้างคะในตอนระหว่าง
โอ้โหเป็นคำถามที่ดีมาก คือคำถามนี้นะพี่ธรรมนะ
<laughs>
ผมบอกเลยว่าผมอยากเห็นพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ทุกคนมาเช็คอินที่นี่
อืม
อืม
อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เรียนไปให้ทราบแล้วว่า ผลงานของการจัดแข่งขันที่ได้ได้จัดต่อจัดทำผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นของทางราชยนต์ของ
อ่า
ทาง
จังหวัดด้วย
จังหวัดเองก็จะได้มองลงมาว่ามันคือสิ่งที่ทำให้จังหวัดมีชื่อเสียง ตอนนี้ตอนนี้ผมประกาศไปว่าผมจะทำที่อุตรดิตถ์เนี่ยหลายคน
ห้าปี
เอ่อ
สัญญาเอ้ยสัญญาผมมาแล้ว
เออ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นผู้ว่าท่านบอกว่าพี่บังครับขอห้าปี
<laughs>
ซึ่งท่านบอกว่าไม่ต้อง สนใจเลยแต่ว่าท่าน ผมไม่รู้ว่าหลังจะจบการแข่งขันท่านจะเรียกเราไป ตอนนี้อย่างในเพจผมเนี่ยน้องๆบอกว่า ขอบคุณคนอุตรดิตถ์ที่เข้าใจในแนวคิด
อ่า
เพื่อเพื่อให้เขาได้มาแข่ง เพราะฉะนั้นน้องเลยงานเนี่ยจัดเต็มทุกคัน
อ่า
เออเพราะว่าเราเราได้ผู้ใหญ่ หลายๆฝ่ายไม่ว่าจะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้การสุทธิพงษ์เป็กทองผู้การ
อ่า
ตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ท่าน นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านที่ปรึกษานายกเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์นายกกล้วยแล้วก็อีกหลายๆท่านท่านผอ.แขวงการทางที่สองชนบทอุ้ยเยอะ
อืม อืม
แล้ว
มากอันนี้
แล้ว
อันนี้เอาเอาแค่ว่า
อันนี้นี่ยังไม่หมดนะ
เดี๋ยว
อืม
เยอะมากทุกภาคส่วน
เพราะว่า
อ่า
ในจังหวัดอุตรดิตถ์สาธารณสุขจังหวัดอะไรพวกเนี้ย ทุกอย่างช่วยกันหมด
ผมไม่เคยเห็นที่ไหน
เนี่ยเราเราเออเออ
รวมตัวขนาดนี้นะ
อ่
อ่า
ผมไม่นั่งประชุมอ่ะผมตกใจเลยนะ
า
อืม
ผมก็ไม่ได้ ว่าอยู่นี่นะเราก็ประชุมในหลายๆที่มาแล้วนะ
หกสิบเจ็ด
ค่ะ
แต่จังหวัดนี้เข้านั่งเต็มแล้วก็ท่านผู้ว่าเป็นประธาน
สิบคน อืม
แล้วก็การพูดคุยทุกคนไม่ได้คิดว่าจะขัดแย้งแต่ทุกคน
อ่า อ่า
ไม่รู้สงสัยถามเพื่อให้เข้าใจที่จะทำให้งานนี้มันเดินไป
อ่า
อืม
อืม
น้องเชื่อไหมว่า โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลส่งเจ้าหน้าที่ส่งคน มูลนิธิทุกมูลนิธิส่งคนเข้ามา
งนอ่า
ร่วมงานกัน
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือความสมัครสมานสามัคคีของ
อืม
อ่า
คนอุตรดิตถ์มาแล้วเห็นผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่นี่เขากลมเกลียว คนที่นี่เขาเขามีตัวตนนะเขามีอัตลักษณ์ของเขาเอง
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราอาจจะเคยอยู่กันเงียบๆเราลองมาดูว่าวิสัยทัศน์ทางด้านนี้เป็นไงเปิดใจกว้างๆนะครับว่าการมาครั้งนี้เนี่ย ถ้าพวกเราทำสำเร็จ
อ่า
พวกเรา เราคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงคนนู้นไปป้าคนนี้ไป ผมอยากให้มาทั้งหมู่บ้าน คุณลุงคุณป้าครั้งหนึ่งในชีวิตตอนนี้ตอนนี้คิดว่าถ้ามาถึงตรงนี้แล้วท่านได้ฟังขนาดนี้แล้ว อย่าอยู่เฉย
อืม
นะฮะขนลูกจูงหลาน
<laughs> ช่วยช่วยกัน
ผมอยากให้มันเป็นกิจกรรมของจังหวัดที่มันเข้าถึงทุกคน
อืม
อืม
ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของคนหนุ่มคนสาว
อืม
ผมอยากให้คุณตาคุณยายได้เดินมาดูแล้วว่ามันสมกับคำที่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของท่านหรือเปล่า นะครับก็ตรงนี้ถ้าถ้าคิดแล้วอย่าอยู่เฉยนะครับ
สอรุณสุดที่โครงสร้าง คุ้มค่าแน่ แค่เลือกเรา